สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามา จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มาเดินอยู่ในตลาดนะครับ เท่าที่คุยกับคนในท้องที่ วันนี้ เขามีแนะนำมา อยู่อยู่ที่หนึ่งซึ่งไหนๆเรามาแถวนี้แล้วเราก็ อยากจะพาพวกเรามารู้จักนะครับ อันนี้ตึก ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นตึกแบบ ทรงแบบ สมัยก่อนเลยนะครับ นี่ดูตึก ตรงนี้ก็จะเป็นสถานธนา นุบาลเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราอันนี้เขาเรียกถนนพาณิชย์นะครับ ใคร เคยอยู่แถวนี้ ใครเคยมาแถวนี้ยังจำได้ไหมเอ่ยนี่ ดูตึกดูตึก ตึกก็ยังเป็นตึกแบบสมัยเดิมเลย อันนี้จะเป็นร้าน มัลลิกาบูติก นี่มีหุ่น ตุ๊กตา เขาเรียกอะไรนะตุ๊กตาแบบ เป็นตุ๊กตาโชว์เสื้อผ้าอยู่หน้าร้านด้วย นี่ เก๋ๆเลย นี่ มัลลิกาบูติก นี่สมัยก่อนเขาจะใช้ร้านขายเสื้อผ้าจะใช้คำว่าบูติกเนาะ เป็นร้านหนังสือใบไผ่ ใครเคยมาใช้บริการบ้าง มาเดินดูเมืองที่เป็นเมืองแบบ ที่ยังแบบ ยังคงสภาพเดิมผมว่ามันก็ได้บรรยากาศดีนะครับอันนี้จะเป็นร้านยานหัตถกิจ เออชื่อร้านยานหัตถกิจ ก็จะเป็นเป็นร้านจักรยาน เออ ดูสิ ดูดูแบบ ดูขลังดีครับ เป็นเป็นบ้านเมือง ซึ่งจะเป็นเมืองแบบ ไม่ใหญ่มากนะครับดูอบอุ่นดี นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ บรรยากาศสอง สองฝั่งทาง นี่ อันนี้จำหน่ายเครื่องหมายร้านศิริลักษณ์นี่ดูร้านเนรมิต นี่พวกเราดูป้าย พวกเราดูป้าย โอ้โห ผมว่า ดูแล้วแบบว่าแอนทิค ดูแล้วแบบสวยงามมากเลย อันนี้ร้านสยาม นี่ดูประตูบ้านเนี่ยพวกเราดูประตูบ้าน ดูประตูบ้านสิโอ้โหดูทรง นี่ นี่เป็นโรงพิมพ์พิรุณสารการพิมพ์ ก็มาขายพวกเครื่องไหว้ นี่เป็นคลินิกนะ คลินิกทันตกรรม นี่ นี่ดูร้านดูป้ายร้านนี้นี่ ร้านเสริมวิไลนี่พวกเรา ใครรู้จักบ้าง อ๋อ เป็นร้านขายหนังสือพิมพ์ ก็ เรียกว่าเป็นไปตามเวลาเนอะนี่ร้านแม่บุญยง อ๋อ ซินซิน น่าจะเป็นร้านขายทองนะ นี่ดูร้านมยุรีนี่ ตัดเสื้อตัดผม โอ้โห ดูสิ นี่ทรงภูษา นี่ นี่ คือคือดูแต่ละร้านนี่ก็แบบเป็นเอกลักษณ์ ไม่เหมือนใครเลย นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านแม่ซิ้วหลุน เออขายอะไรใครรู้จักบ้าง ร้านแม่ ซิ้วหลุน ร้านล้อเสียงหง นี่ดูประตู ร้านแม่ละมุด โอ้โห ดูแบบ ขลังดีอะ แล้วดูแบบเป็นเอกลักษณ์ดีมากเลย ผมชอบเมืองแบบนี้ครับ เมืองที่แบบ ยัง คงอนุรักษ์ของเดิมไว้อย่างเงี้ยดูสิ สวยงามจริง นี่พอมีคนรุ่นใหม่มาก็จะทำ ติดกระจก เป็นคลินิกเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่ได้เป็นคลินิกทันตแพทย์เนาะ ที่ดูแบบ ดูแบบ ทันสมัยหน่อย ที่นี่จะทันตแพทย์เยอะแฮะ นี่ก็เป็นคลินิกทันตแพทย์อีก นี่ เป็นคลินิกทันตกรรม Dental Care นี่ แต่ยังไงผมก็ยังชอบอะไรที่มันเป็นแบบ แบบเดิมๆ แบบของเก่าอยู่อะครับ นี่ นี่ นี่อันเนี้ยอันเนี้ยเก่าจริงดูจากตัวหนังสือรู้เลยนะครับ ชื่อร้าน เกษมรัตน์การพิมพ์นี่พวกเราดูดิพวกเราดูป้ายดิ โอ้โห ป้ายอย่างเงี้ยไปหาที่ไหนได้อะไม่มีละ เก่าจริงฮะเกษมราชการพิมพ์ ถนนนี้ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นถนนพาณิชย์ เพราะว่าจะเป็นแบบพวกร้านค้าเนาะ ร้านค้า นี่ถนนเส้นนี้คือถนนพาณิชย์นะครับ พวกเรา คนที่เคยอยู่ฉะเชิงเทราคนที่เคยมาเรียนอยู่แถวนี้ แล้วที่ผมอยากจะให้พวกเราดูพวกเรามาดูตึก อ่าศาลจังหวัด เมื่อ สมัยก่อนนะตึกศาลจังหวัดจะเป็นประมาณนี้เลยตอนนี้เขากำลัง ซ่อมแซมอยู่ แต่เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้นะ ตึกศาลจังหวัด นี่ กำลัง ทาสีกำลัง ซ่อมแซม นี่ สองสี่ห้าศูนย์ อันนี้ก็นี่ตึกเนี่ยร้อยกว่าปีแล้วคุณพวกเรา ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา เด้ นี่พวกเราดูดิ ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่มี ครุฑอยู่ตรงกลาง นี่เป็นศาลนะครับ เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว อ่า สวยงามยิ่งนัก โอ้โห นี่ ให้พวกเราดู สวยงาม สวยงามแบบ น่าถ่ายรูปเก็บไว้เลยฮะ ข้างข้างข้างหน้าศาลนะครับฝั่งตรงข้ามศาลเนี่ย เป็นอะไรก็จะเป็นแม่น้ำ น่าจะเป็นแม่น้ำมันแม่น้ำบางปะกงอะไร มันมีมีหน่วยราชการนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็มีร้านค้า ก็จะต้องมีร้านอาหารนะครับ <laughs> กำลังกำลังโยง กำลังโยงกำลังผูก <laughs> กำลังจะจูงมา คือเป็นร้านที่ คนในในเมืองเขาแนะนำมาครับ อ่า อยู่ตรงถนนมรุพงศ์ นี่ ใครเคยมากินร้านนี้เอ่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะมาร้านนี้เดี๋ยวให้ดู วิวทิวทัศน์แม่น้ำก่อน นี่ นี่ วิวทิวทัศน์ นี่ นี่ นี่วิวทิวทัศน์ นี่แม่น้ำ แม่น้ำบางปะกง สวยๆเลย แล้วก็ เป้าหมายที่ผมจะพาพวกเรามารู้จักก็คือ อยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงหัวถนนมรุพงษ์นี่แหละครับ ชื่อร้านอะไรนี่พวกเรา ชื่อร้านประดิษฐ์โภชนา อยู่ตรงถนนหัวถนนบ้านลูกพง นี่คือถนนบ้านลูกพง หน้าร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ดูป้ายดูป้าย ประดิษฐ์โภชนาหนึ่งอ๋อมีโภชนาหนึ่งด้วยนะ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
เห็นเห็นเขียนว่าประดิษฐ์โภชนาหนึ่งมันมีสาขาสองด้วยเหรอ
เมื่อแน่แบบย้อนไปเก้าสิบปีอะค่ะเคยมีที่ชลบุรี
เหรอ
แล้วก็ปิดไปมาที่ฉะเชิงเทราที่เดียวค่ะ
อ๋อ อ๋อที่ที่ชลบุรีนี่เป็นสาขาสอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นเหมือนญาติของทางคุณตาเราไปเปิดแล้วเขาเป็นเป็นน้องสาวของคุณตา
อ๋อ อ๋อเป็นน้องสาวเจ้าของร้านอ๋อ
ค่ะแต่แบบเก้าสิบปีที่แล้วอะค่ะ
เก้าสิบปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนนี้ก็คือยุบไปแล้วใช่ไหม
ยุบไปแล้วค่ะ
เหรอตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ขออนุญาตครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
อ๋อทำห่อหมกค่ะ
อ่านี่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 เรามาดูร้านนี้เขาจะดังเรื่องนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นห่อหมกปลาช่อนนาใบยอค่ะ
เป็นห่อหมก
ปลาช่อนนาใบยอ
ปลาช่อนนาใบยอ
ใช่ค่ะเราเป็นปลาช่อนนาที่เลี้ยงธรรมชาติไม่ใช่ปลาช่อนนาที่เลี้ยงโดยอาหาร ซึ่งจะทำให้เนื้อปลาช่อนนะคะมันนุ่มแน่นแล้วก็ไม่เหม็นคาว
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อเราเราเรามีของมีคนมีของเราต่างหากไว้เลยใช่ไหม
เออก็คือเราให้ เออคนในท้องถิ่นในชุมชนนะคะ
ครับ
เขานำส่งพวกวัตถุดิบให้เราไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนใบตองทางมะพร้าวหรือคือเราใช้ของในชุมชนที่เป็นวัตถุดิบธรรมชาติอะค่ะ
อ๋อ ดีดีดี
มาทำเป็นห่อหมกค่ะซึ่งเราใช้ธรรมชาติทั้งนั้นเลย
นี่ไง
ใช่ค่ะ
นี่ไง นี่นี่อันนี้คือเขาสั่งไว้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือเราทำขาย
จะจะทานที่นี่ก็ต้องสั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ นี่เขาใส่ใส่ตู้ไว้อย่างนี้เลยห่อละเจ็ดสิบบาท มีไส้อะไรบ้างครับผม
เออหลักๆจะเป็นใบยอค่ะ
มีใบยอ
แล้วก็มีโหระพาแล้วก็มีกะหล่ำปีค่ะแต่โดยส่วนมากเราเรา signature ของเราคือเป็นใบยอเพราะใบยอเราไม่ขม
อ๋อ ใบยอแล้วไม่ขมด้วยไอ้ที่ดำๆนั่นใช่ไหม
คือ เรา ใช่ค่ะเราทำให้มันไม่ขม
อ๋อนี่ไงนี่นี่คือใบยอนะ
ใช่ค่ะใบยอที่เป็นใบใบแล้วทำให้มันไม่ขม
อ๋อ อ๋อนี่ นี่เรา
นอกจากห่อหมกเราก็มีขนมแต่ขนมน่าจะเหลือมีขนมด่างโบราณ
เป็นขนมจากใช่ไหม
ด่างค่ะ
ขนมด่าง
ด่างใบเตยด่างโบราณ
ไหนอะ
เดี๋ยวนะคะ
อ๋อมีขนมด่างด้วยอ๋อนี่ไงที่อยู่ข้างบนนี่ป่ะ
ใช่ใช่ครับนี่ครับ
อ๋อนี่ไง อ๋อเขาเรียกขนมด่างโบราณ นี่ไงด่างเหลืองด่างใบเตย
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อมันคล้ายๆกับขนมจุ๋ยกล้วยอะไรนั่นเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะแต่เราใช้เป็นข้าวญี่ปุ่น
อ๋อ
แล้วเราก็มาทำเอง
อ๋อ
เพราะสมัยก่อนแถบของฉะเชิงเทราเขาก็เป็นคนจีน
อ๋อ
มีเชื้อสาย จีนกันอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็เด่นเรื่องปลาช่อนอยู่แล้วที่เป็นที่มาของคำว่าแปดริ้ว
อ๋อนั่นไงอ๋อนั่นเป็นที่มาของแปดริ้วก็คือความความกว้างของมันใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็คือเมื่อก่อนนะเออเขาบอกว่าแม่น้ำบางปะกงเป็นโซนเนี้ยค่ะเป็นแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ปลาช่อนจะตัวใหญ่แล้วเขาก็เลยจับปลาช่อนน่ะมาแล่ได้ถึงแปดเป็นแปดแปดริ้วอะค่ะก็เลยเป็นที่มาของคำว่าแปดริ้วฉะเชิงเทรา
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อนั่นนั่นเขากำลังนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะกำลังจะเอาไปนึ่งในเตา
อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตเลยนะ
เอาได้ค่ะ
นี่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 เขาเขาจะ
อันนี้คุณแม่
เขาจะเรียงแบบนี้ นี่ จะเรียงแบบนี้เลยสวัสดีครับ
อันนี้คุณแม่เป็นเจนที่สองค่ะ
อ๋อ อ๋อสวัสดีลูกอ๋อนี่นี่นี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังความอร่อยเนอะชื่อชื่อคุณแม่เลยนะครับ
คุณแม่
คุณชื่อคุณแม่อะไรเอ่ย
แม่สายพิน
แม่สายพินอ๋อนี่ นี่ผู้ผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อยเนาะ
แม่ ค่ะเป็นเจนที่สอง
โอเค นี่
แม่ทอนตังค์ให้หน่อย
นี่วันละนั้นก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ ว่าแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปลองกินกันดูดีกว่า นี่ อันนี้ก็เป็น เป็นที่เราสั่ง ก็จะเป็น อันนี้ห่อหมก ปลาช่อนเนาะ ห่อหมกปลาช่อนใบยอ แล้วก็อันนี้จะเป็น ต้มยำปลาคลัง อันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ อส่วนอส่วน ว่าแล้ว เรา กินเลยดีกว่า นี่ห่อหมกที่เขามีชื่อ อยากจะบอกว่า ห่อหมกเขาอร่อยมาก คือรสชาติแบบ ไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็ไม่เค็มเกินไปกำลังดีเลย นี่ ห่อหมกปลาช่อน นี่ หอมๆเลย อร่อย เนื้อเขาละเอียดเนื้อเขาละเอียด ว่าแล้วเดี๋ยวเรา ลอง ไอ้นี่ดูดีกว่า เขาเรียกว่า ต้มยำปลาคัง นี่ นี่ ต้ม ต้มยำเนี่ยเขาใส่ ใบกะเพราเนาะ มันจะมันจะหอมหอม อืม อร่อย รสรสชาติก็จะแบบว่าแต่ละอย่างคือรสรสก็จะไม่จัดเกินไป นะครับ คือกินง่ายๆ ปลาปลาคัง นี่เราลองดูปลาคังนะ ลองดูปลาคัง อืม เนื้อเขาก็จะเหนียวเหนียวดี เนื้อแน่นๆเหนียวเหนียว อืมอร่อยอร่อย
ขอพริกน้ำปลามะนาว แล้วก็ไอ้นี่เย็นแล้วอะ
อร่อยอร่อย
เนี่ยแล้วก็ชื่อโรงแรมมันขึ้นมา บทมันโกงมากไง
คือแบบสดคล่องคอดี ส่วนนี้ก็จะเป็น เป็นคะน้าหมูกรอบ
พริกน้ำปลามะนาว พริกน้ำมะนาว
นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองกินไออส่วนดูเนาะ นี่อส่วน อส่วน นี่ กินอส่วนโดยยังไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม อืม เอาส่วนเขาก็ รสรสก็ไม่จัดเหมือนกัน รสกลางๆ เดี๋ยวเราลองใส่ ซอสดูนะซอสพริก ใส่ซอสพริกกินดู ต้มยำอร่อย ต้มยำปลาคังอร่อย เดี๋ยวเราลองดูคะน้าหมูกรอบเนาะ ลองดูคะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบ ท่อนใหญ่ๆ อืม เขาจะไม่ได้ผัดเค็ม เขาจะออกหวานๆหน่อยๆ ใส่พริกน้ำปลาหน่อย อืม ใส่พริกน้ำปลาลงไปลงตัว เขาก็จะไม่ไม่ไม่ผัดเค็ม อยากให้ดูบรรยากาศ อืม ข้างหลังเราก็จะเป็นแม่น้ำ แล้วก็จะมี เป็น ที่เปิด แล้วก็มีไม้ไม้ขัดอยู่นี่ อืมบรรยากาศดีมากเลย ให้พวกเราดู ร้านนี้เขามี อาอาหารเมนูตามสั่งพวกปลาอินทรี น้ำปลา ปลากระพงน้ำปลานะครับมีปลาดุกทะเลผัดชา นะครับ แต่ที่ที่ดังของเขาคือห่อหมก ห่อหมก ห่อหมกเขาจะดัง แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ร้านเนี้ย เปิดมาทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบกว่าปีแล้วนะ เกือบจะร้อยปีแล้วนะเป็นเป็นร้านที่แบบ อ่า คือ เก่าแก่ แทบจะที่สุดแล้วในในเมืองแปดริ้วของเราเนี่ยแหละ ยังไงก็ฝากพวกเราที่ เข้ามา ดูช่องนะครับ ถ้าเกิดมาแถวนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ แนะนำเลยนะครับ ก็คืออยู่ถัดจาก ตรงหลวงพ่อโสธร มาไม่ไม่ไกลครับ แล้วก็อยู่ตรงอย่างที่บอกครับอยู่ตรง ตรงใกล้ๆถนนพาณิชย์ที่เมื่อกี้เราพาไปเดินดู แต่อยากจะบอกว่า ห่อหมกเขาอร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆสมสมกับเป็น อาหารเด่นของร้านเขาเลย นี่ นี่ ใส่พริกน้ำปลาลงไปหน่อย ใส่พริกน้ำปลาลงไปหน่อย อร่อยกำลังดี อืมอร่อย คือเป็นรสชาติแบบ สมัยสมัยก่อนจริงเลย ซึ่งในสมัยนี้ก็หากินแบบนี้ไม่ค่อยมี ดูแล้วแบบว่า ยังคงความแบบ สูตรแบบโบราณได้ได้ดีมาก ยังไงก็ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย